เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กล้อง ZV-1 Mark II กันนะครับ ว่ากล้องตัวนี้นะครับเหมาะกับใครและต่างจากตัวเก่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็เมื่อเร็วๆนี้นะครับกล้อง Sony ZV-1 Mark II เนี่ยก็ได้ทำการเปิดตัวออกมาแล้วนะครับ โดยราคาของเขานะครับอยู่ที่ 29,990 บาท ก็คือ 30,000 มีทอนนั่นแหละ สเปคนะครับก็ค่อนข้างที่จะต่างกับตัวเก่าอยู่มากพอสมควรนะครับ แต่ว่าราคาก็ถือว่าโดดมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมันจะมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ จุดเด่นที่ต่างจากเจ้าตัวของ ZV-1 ตัวเก่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือขนาดของเลนส์ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาเปิดตัวมาที่เลนส์18 ถึง 50 มิลลิเมตรนะครับ เป็น f 1.8 ถึง f 1.4 นะครับ ด้วยความที่ตัวเก่านะครับระยะเลนส์ที่ 24 มิลลิเมตรเนี่ยค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ พอได้เป็นเลนส์18 มิลลิเมตรเนี่ย พอเปิดกันสั่น Active ใช่ไหมมันจะได้ระยะประมาณที่ 20 มิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างดีสำหรับคนที่จะถ่าย vlog นะครับ เพราะว่าระยะมันค่อนข้างกว้างนะครับ และด้วยความที่ได้เลนส์ระยะ 18 เนี่ย เลนส์วายนะครับจะบีบหน้าเราลงนะครับทำให้หน้าเราของเราดูผอมนะครับ คนที่ถ่าย vlog เนี่ยก็จะชอบเลนส์วายเป็นพิเศษเลยครับ ข้อต่อมาก็คือจอ touch screen ได้แล้วนะครับ ตัวก่อนไม่สามารถ touch screen ได้นะครับ ตัวนี้สามารถ touch screen ได้แล้วนะครับ เล่นเป็นโทรศัพท์ได้เลยครับ ข้อ 3 เป็นข้อที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ มันสามารถปรับความสว่างและ white balance ได้ที่หน้าจอเลยครับ สไลด์เหมือนใช้เป็นโทรศัพท์เลย ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างดีนะครับ ตอบโจทย์กับมือใหม่มากๆครับ ข้อ 4 ครับ ระบบกันสั่นที่ผมดูแล้วค่อนข้างนิ่งกว่าตัวเก่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ใครที่เคยใช้ทั้ง2 Mark แล้วนะครับ มาคอมเมนต์บอกผมทีนะว่ามันต่างกันไหมนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองแล้วว่าค่อนข้างต่างกันนะครับ ตัวใหม่ค่อนข้างทำได้ดีกว่าครับ ส่วนข้อ 5 ครับที่ผมสนใจแล้วก็รู้สึกว่ามันว้าวมากๆเลยก็คือ Cinematic Vlog นะครับ มันเป็นโหมดที่เราสามารถปรับสีได้เป็นแบบ Cinematic เลยนะครับ แล้วเขาจะทำการ crop บนล่างให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็คือเราสามารถจบหลังกล้องได้เลยนะครับ มือเก่าก็ชอบนะครับ มือใหม่ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายเลยครับ และข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะครับเขาสามารถต่อไมค์ดิจิตอลได้แล้วนะครับ ตัวเก่าไม่สามารถต่อได้ครับ ตัวนี้เราสามารถต่อไมค์ดิจิตอลได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ECM B10 ECM B1M หรือจะเป็น ECM W2BT สามารถต่อได้ทุกอันแล้วครับ และนี่ก็คือข้อเด่นที่มันแตกต่างจากตัวเก่านะครับ ยังมีข้อดีอีกเยอะเลยนะที่ผมยังไม่ได้พูดไปนะครับ มีจุดเด่นแล้วมันก็ต้องมีจุดอ่อนใช่ไหมครับ โดยผมก็ยังไม่เคยใช้เจ้าตัว ZV-1 Mark II เนอะก็ยังบอกจุดอ่อนได้ไม่ได้มากนะครับ แต่หลักๆที่ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับตัวเก่าก็คือเรื่องของความร้อนและก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่เขาไม่ได้ทำการเปลี่ยนมาเนาะ แต่จุดอ่อนที่สำคัญของกล้องตัวนี้เลยก็คือระยะ 50 ที่ f4 เนี่ยแหละครับ ด้วยความที่มันเป็น f4 เนี่ยแหละ มันจะค่อนข้างถ่ายลำบากในบางช่วงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนพิจารณาเนาะ ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยจะมารีวิวกันครับ ถ้าถามผมว่าสำหรับผมเนี่ยน่าสนใจไหมนะครับ จากที่ดูนะครับ มีฟีเจอร์ให้มาใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตอบโจทย์สำหรับมือใหม่ที่ต้องการใช้กล้องมากๆเลย เพราะว่ามันค่อนข้างใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Cinematic Vlog เองก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็นการ touch screen ที่หน้าจอได้นะครับ การปรับความสว่างหรือว่า white balance ได้ที่หน้าจอเลยครับสำหรับผมถ้าเกิดผมเป็นมือใหม่นะ และอยากได้กล้องในราคาที่งบประมาณ 30,000เนี่ย ผมจะตัดสินใจซื้อทันทีเลยครับ แต่ถ้ามือเก่าที่มีประสบการณ์การใช้งานกล้องมาบ้างนะครับ อาจจะยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่เขาให้มานะครับ เราสามารถมาทำทีหลังได้ครับ ยกตัวอย่างก็เช่นโหมด Cinematic Vlog ครับ และด้วยราคาที่เปิดตัวมาถึง 30,000 บาทเนี่ย ผมอาจจะเบนเข็มไปที่ตัวของ Sony ZV-1 ไม่ใช่ Sony ZV-E10 มากกว่านะครับ ถ้าเป็นมือเก่าที่ต้องการกล้องตัวที่ 2 มาใช้งานเนี่ย ผมมองว่า ZV-E10 เนี่ยยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ ZV-1 Mark II เนี่ยผมยังไม่ซื้อครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ ZV-1 Mark II ของผมนะครับว่า ผมคิดเห็นอย่างไรนะครับ วิเคราะห์มาเป็นยังไง สเปคเป็นยังไง แล้วก็ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็ได้ความเห็นของผมไปแล้วนะครับ และถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story ด้วยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอคอนเทนต์เป็นแนวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำมาให้ดูอีกนะครับ เรื่อยๆเลยครับ ยังไงฝากกดติดตามไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ